สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ มาค่ะ กินตำแตงค่ะ กับหอยนาค่ะ หอยนาสั่งมาจากในเพจนะคะ หอยนาเขาจะกินได้หมดนะคะ ไม่เหมือนหอยเชอรี่ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะ อยากอะไรก็กินเนาะ น้องกินหอยไหมลูก
มันเผ็ดไหมอ่ะ
หืม
เผ็ดเนี่ย
หอยไม่เผ็ดค่ะ เอามาจิ้มกินเลยค่ะ
แล้วมันเผ็ดไหมอ่ะ
ส้มตำเผ็ดนิดหน่อยค่ะ
ไม่เอามากลัวเผ็ดนะ
หนูกินแต่หอยก็ได้ค่ะลูก
No หอยไม่อร่อย หนูกินหอยจ้า
อือฮึ
กินแต่กล่องเลย ไม่งอหรอก แกะให้หน่อย
หอยนาเขาจะเปลือกหนานะคะ เปลือกหนาตูดไม่แหลมเหมือนหอยเชอรี่ แล้วก็ฝาเขาจะปิดเต็มเต็มลูกหอยอะค่ะ ก้นไม่แหลมค่ะ หอยเชอรี่จะเปลือกบางก้นแหลม
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ส่วนหน้าตรงเนี้ยค่ะ หอยเชอรี่จะดำนะ หอยนาจะ ขาว ง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะ หนูอยากอะไรก็ทำกินเนาะ แฟนบอกคุณไม่ต้องถ่ายหรอก ไม่ต้องลงคลิปหรอก คนที่เขาจะทำคลิปกินโชว์เขาต้อง กินของดีๆ กินของแพงๆ สวยๆ แต่งหน้าแต่งตา ก็เราเห็นแบบช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือละครหรือว่าอะไรทุกอย่างมันเครียดไปหมดเนาะ เราก็อยากให้ดูอะไรที่แบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย ดูแบบ original กินง่ายๆอยู่ง่ายๆกินข้าวน้ำพริกผัก ส้มตำขนมจีน กินในแบบของเราเป็นตัวเราเอง
อย่าบอกไม่เต้นไม่ติน
อะไรลูก
ยังบอกเขาไม่เต้นไม่เป็น
ช่วงนี้ใครปลูกมะนาว มะนาวราคาดีค่ะ เมื่อเช้าไปซื้อลูกละเจ็ดบาท อันนี้แฟนซื้อหอยนาเนอะลูกสาวอยากกิน สั่งจากในเพจ สองโล
แม่ค่ะมากินนี่ใครชอบหนูชอบใครนะ
เก็บปลายทางค่ะ
แต่ชอบคนต่ำๆคนสองคนน่ะ
ก็ ตีไปสามร้อยค่ะ
คนน้อยๆอ่ะ
เคยซื้อถูกสุดที่ตลาดก็ โลละเจ็ดสิบค่ะ อันนี้ถูกสุด แต่ถ้าเป็นหอยเชอรี่อะถุงละยี่สิบบาทค่ะ
เราไม่เห็นเขากระโดดเลยอ่ะ ใจเท้าเลย
อืมเบาๆหน่อยลูก แม่ถ่ายคลิปอยู่นะคะ
กินตับตับตับ
สมัยเป็นเด็ก ฝนตกออกใหม่ๆอ่ะ ถือคู่ถังไปทุ่งนาเลยค่ะ ไปเก็บมาให้ยายต้มให้กิน
ลงลงลงจากรถไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ไปอัพ
เพราะว่าเวลา
มาขับ ไม่ขับของลูกเองเลยเนาะ
เขาทำนาเขาอะไรเขาใส่ยาฆ่าหญ้าใส่สารเคมีเยอะเนอะ
แม่ขา เขามาปั่นห้องบ้านเราอะแล้วเขาก็หนีเขาออกไปเลย อือหือ แม่ แม่ขา หนูอยากทำเค้กอะ
ค่ะ อืม
ตอนโตหนูจะเป็นคนขายเค้กกับคุณครูตำรวจแล้วก็คุณหมอ
ค่ะ
แต่หนูไม่เป็นคุณหมอก็ได้นะแม่ ถ้าหนูพูดชื่อคำเปเป็นนะหนูก็ไม่ต้องเป็นคุณหมอก็ได้ หรือเราจะเป็น
ค่ะ
ผู้ตีแบด อุ้ย อึ๊บ ไม่ไหวแล้วเนอะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วมาเข้าห้องน้ำก่อน ขี้แล้ว ขี้ก่อนนะ
วันนี้เหมือนอากาศจะกลับมาเย็น ร้อนมาหลายวันแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ